ถ้าวันนี้มีใครเดินมาบอกคุณว่า คุณเหลือเวลาอีกแค่ 3 เดือน คุณจะรู้สึกอย่างไร หัวใจจะวูบวาบไหม ความกลัวจะเข้ามากัดกินจนหายใจไม่ออกใช่ไหม เราทุกคนรู้ว่าความตายจะมาถึงแน่ๆ ไม่มีใครหนีพ้น แต่น่าแปลกที่เรากลับใช้ชีวิตเหมือนมันเป็นเรื่องของคนอื่น เราเตรียมพร้อมสำหรับทุกอย่าง ทั้งการสอบ การแต่งงาน การเกษียณ แต่กลับไม่เคยเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งสุดท้าย ความจริงในทางธรรมคือ การเตรียมตัวตายไม่ใช่การรอความสิ้นหวัง แต่คือการสะสมเสบียงที่ดีที่สุด เพื่อให้เราจากไปอย่างผู้มีชัย ไม่ใช่ผู้แพ้ที่หวั่นไหว วันนี้ สติพอดแคสต์จะชวนทุกคนมาเผชิญหน้ากับความจริงอันยิ่งใหญ่นี้ เราจะดูว่า พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเตรียมจิตอย่างไร เพื่อให้วินาทีสุดท้ายของเราเต็มไปด้วยความสงบ ไม่ใช่ความกลัว
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สติพอดแคสต์ ในหัวข้อที่เราทุกคนต้องพูดถึงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นคือความตาย คนส่วนใหญ่มองความตายเป็นความพ่ายแพ้ เป็นความสิ้นสุด เป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว แต่ในทางพุทธวจนะ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามองความตายเป็นความจริงที่ต้องยอมรับ และเป็นผลของการเกิด ถ้าเราลองมองชีวิตเหมือนการเดินทาง การเกิดคือการเริ่มเดินทาง การตายก็คือการเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดหมายใหม่ คำสอนของพระพุทธองค์จึงไม่ได้เน้นแค่การมีชีวิตที่ดี แต่เน้นการตายที่ดีด้วย การตายที่ดีหมายถึงการตายที่จิตเป็นกุศล การตายที่ใจสงบ ไม่เศร้าหมอง พระพุทธวจนะย้ำชัดว่า จิตดวงสุดท้ายก่อนการแตกดับของร่างกาย มีผลต่อภพภูมิถัดไปอย่างสำคัญ ถ้าจิตเศร้าหมอง ยึดมั่นถือมั่น ความกลัวก็จะนำพาไปสู่ที่ที่ไม่เป็นสุข ดังนั้น การเตรียมตัวตายจึงไม่ใช่เรื่องของคนแก่ป่วยใกล้ตายเท่านั้น แต่เป็นเรื่องที่ทุกคนควรเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ ขณะที่เรายังมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ เพราะเราไม่รู้เลยว่า ลมหายใจสุดท้ายจะมาถึงเมื่อไหร่ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การเตรียมจิตให้คุ้นชินกับความดีงาม เพื่อให้เรามีเสบียง คือบุญกุศลและความสงบติดตัวไปจนถึงวินาทีสุดท้าย เราจะมาดูเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างสนุกสุดเหวี่ยง ไม่เคยนึกถึงวันสุดท้าย จนกระทั่งความป่วยไข้มาถึงตัว เขาได้เรียนรู้ว่าทรัพย์สินเงินทองและชื่อเสียง ไม่สามารถซื้อความสงบทางจิตได้เลย นี่คือเรื่องราวของลุงชู พ่อค้าที่ประสบความสำเร็จ แต่เกือบจะตายอย่างคนหมดอาลัยตายอยาก ลุงชูคือภาพสะท้อนของคนสำเร็จในยุคสมัยหนึ่ง แกเป็นพ่อค้าที่เก่งกาจในการเจรจา ซื้อมาขายไปจนร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีบ้านหลังใหญ่ในเมือง มีที่ดินมากมาย มีรถยนต์หรูหรา และที่สำคัญที่สุดคือ มีอำนาจ ลุงชูมีลูกชายสองคน คือนบและชัย ลุงชูรักลูกมาก แต่รักแบบที่พ่อค้าจะรักได้ คือรักด้วยการให้ทรัพย์สินและการควบคุม แกมักจะบอกลูกเสมอว่า พ่อทำงานหนักขนาดนี้ พวกแกต้องทำตามที่พ่อบอกเท่านั้น ลูกชายทั้งสองเติบโตมาภายใต้ร่มเงาของพ่อที่ยิ่งใหญ่และมีอิทธิพล ชีวิตของลุงชูเต็มไปด้วยความประมาทในทางธรรม แกใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ สนุกกับการกิน การดื่ม การเข้าสังคม การแข่งขันทางธุรกิจ ไม่เคยสนใจเรื่องวัดวาอาราม หรือการทำความดีงามเลย แกมักพูดติดตลกว่า ตายแล้วก็จบ ไม่ต้องไปคิดมาก แกมั่นใจในความสามารถของตัวเอง และเชื่อว่าเงินสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างในโลก ทรัพย์สินของลุงชูไม่ได้มีแค่ที่ดินและเงินฝาก แต่รวมถึงความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นด้วย แกห่วงทุกตารางนิ้วของที่ดิน ห่วงทุกบาททุกสตางค์ในบัญชี และห่วงว่าเมื่อแกตายไปแล้ว ลูกชายจะไม่สามารถรักษาความร่ำรวยนี้ไว้ได้ แกจึงวางแผนชีวิตลูกทุกคนอย่างละเอียดละออ จนลูกชายทั้งสองรู้สึกอึดอัด ความกลัวการสูญเสียนี้คือรากฐานของชีวิตลุงชู ถึงแม้จะรวยล้นฟ้า แต่ลุงชูไม่เคยนอนหลับสบายสักคืนเลย แกกังวลว่าใครจะมาโกง กังวลว่าตลาดจะล่ม กังวลว่าลูกจะทำพลาด โลกใบเดิมของลุงชูจึงเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความไม่มั่นคงทางใจ แม้จะมีทรัพย์สินมากมายก็ตาม เมื่ออายุได้ 65 ปี ลุงชูถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งร้ายในระยะที่ 3 หมอบอกตามตรงว่าต้องทำใจและเตรียมตัว การรักษาอาจจะยืดเวลาได้บ้าง แต่ไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะหายขาด วินาทีที่หมอพูดคำว่ามะเร็ง เหมือนโลกทั้งใบของลุงชูหยุดหมุน เงินนับร้อยล้านบาทซื้อชีวิตไม่ได้ ความสามารถในการเจรจาซื้อขายก็ใช้กับโรคนี้ไม่ได้เลย ความมั่นใจที่เคยมีพังทลายลงทันที ช่วงแรกของการเผชิญหน้ากับความตาย ลุงชูเต็มไปด้วยความโกรธและความปฏิเสธ แกโกรธตัวเอง โกรธที่กินดื่มไม่ยั้ง โกรธโชคชะตา โกรธแม้กระทั่งพระเจ้าที่ไหนสักแห่ง ที่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนอย่างแก แต่ความโกรธก็ค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นความกลัวที่หนักหน่วงกว่าเดิม ความกลัวของลุงชูไม่ใช่แค่ความเจ็บปวด แต่เป็นความกลัวการสูญเสียทุกอย่าง กลัวทรัพย์สินที่สร้างมาจะสูญหาย กลัวลูกชายจะทะเลาะกันหลังแกตาย กลัวตัวเองจะหายไปอย่างว่างเปล่า ไม่เหลืออะไรเลย
ลุงชูพยายามใช้เงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อซื้อการรักษาที่ดีที่สุดในโลก แต่ในขณะที่ร่างกายทรุดโทรมลงทุกวัน จิตใจของแกกลับยิ่งวุ่นวายและร้อนรุ่มมากขึ้น แกเรียกนบและชัยมาสั่งเสียสารพัดเรื่องธุรกิจ เรื่องที่ดิน จนลูกทั้งสองเหนื่อยหน่ายและกดดัน การอยู่กับลุงชูในช่วงนั้น เหมือนอยู่ในนรกที่เต็มไปด้วยความกังวล และความห่วงใยที่กลายเป็นการผูกมัด เผชิญหน้าอุปสรรค ความยึดมั่นที่กลายเป็นโซ่ตรวน เมื่ออาการทรุดลงจนไม่สามารถไปไหนได้อีกแล้ว ลุงชูต้องนอนติดเตียงที่บ้าน ลูกชายจึงจ้างพยาบาลพิเศษมาดูแล และนบ ลูกชายคนโตที่เป็นคนใจเย็น ได้พยายามหาทางช่วยพ่อทางด้านจิตใจ นบได้นำหนังสือธรรมะเล็กๆ ที่พูดถึงเรื่องความไม่เที่ยง และการปล่อยวางมาไว้ข้างเตียง นบไม่ได้เทศนาสั่งสอนพ่อ แต่เพียงแค่เปิดพอดแคสต์ธรรมะเบาๆ ให้พ่อฟังเมื่อแกดูเหมือนสงบลงบ้าง ในช่วงแรก ลุงชูต่อต้านอย่างรุนแรง เอาไอ้พวกเรื่องงมงายไปให้พ้น พ่อจะจัดการทรัพย์สินก่อนตาย แต่เมื่อร่างกายไม่สามารถทำอะไรได้อีก ความคิดของลุงชูก็ค่อยๆ ถูกบีบให้มองเข้ามาที่โลกภายในของตัวเอง
ลุงชูเริ่มพิจารณาคำสอนที่ได้ยินแว่วๆในพอดแคสต์เหล่านั้น เขาเริ่มคิดถึงอุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่น ในทางธรรมที่เขาได้ยินมาตลอด อุปาทานในทรัพย์สิน แกคิดว่าที่ดินผืนนี้เป็นของฉัน เงินก้อนนี้ของฉัน แต่ตอนนี้ร่างกายแกกำลังจะสลายไป แล้วฉันที่ว่านี้จะเอาอะไรไปด้วยได้ ที่ดินจะตามไปภพหน้าได้ไหม อุปาทานในลูกหลาน แกคิดว่า ลูกชายต้องทำตามที่ฉันสั่ง แต่แกเริ่มเห็นว่าความปรารถนาดีของแกกลายเป็นการผูกมัด และสร้างทุกข์ให้กับลูก ความห่วงใยของแกทำให้ลูกรู้สึกว่าไม่เคยเป็นอิสระ อุปสรรคที่แท้จริงของลุงชูไม่ใช่โรคร้าย แต่คือจิตที่ยึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง
วันหนึ่ง ลุงชูจ้องมองแหวนทองคำหนัก10 บาทที่สวมติดนิ้วมาตลอดชีวิต แกพยายามถอดมันออกด้วยมือที่สั่นเทา มันแน่นติดนิ้วจนแกต้องร้องให้นบมาช่วยถอดออก เมื่อนบถอดแหวนนั้นได้ ลุงชูมองดูแหวนในฝ่ามือ แล้วรู้สึกว่าความยึดมั่นที่เคยมีต่อทองคำนั้น มันสลายลงไปพร้อมกับความอ่อนแรงของร่างกาย แกบอกนบว่า เอาไปให้ชัยเถอะ พ่อไม่ต้องการมันแล้ว การปล่อยวางแหวนทองคำนั้น เป็นเหมือนการก้าวข้ามธรณีประตูที่แบ่งแยกระหว่างโลกของความยึดมั่นกับโลกของการปล่อยวาง
เมื่อลุงชูเริ่มคลายความยึดมั่นในวัตถุ แกก็เริ่มหันมาสนใจจิตใจตัวเอง นบได้แนะนำให้พ่อลองฝึกเมตตาภาวนาง่ายๆก่อนนอน คือให้นึกถึงความปรารถนาดี ลุงชูเริ่มฝึกตามที่ลูกบอก ในตอนแรกมันยากมากที่จะนึกถึงคนอื่น แต่เขาเริ่มจากแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อน ขอให้เราพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจ จากนั้นจึงแผ่เมตตาให้นบและชัยว่า ขอให้ลูกเป็นสุข ไม่ต้องกังวลเรื่องพ่อ การทำเช่นนี้ซ้ำๆทำให้จิตของลุงชูเริ่มอ่อนโยนลง ความร้อนรุ่มภายในลดลง เขาค้นพบว่า ทรัพย์สินที่แท้จริง ที่ควรสะสม ไม่ใช่เงินทอง แต่คืออริยทรัพย์ในทางธรรม คือสติ ปัญญา และความเมตตา เขาเริ่มใช้เวลาที่เหลืออยู่ในการทำบุญด้วยจิตที่บริสุทธิ์ แผนที่จะทำบุญเอาหน้าเหมือนที่เคยทำ เขาบอกให้นบนำเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคเงียบๆให้โรงพยาบาลที่รักษาเขา โดยไม่ต้องการชื่อเสียงตอบแทน ที่สำคัญที่สุด เขาตัดสินใจเรียกนบและชายเข้ามาคุยอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่การสั่งเสียอย่างเข้มงวด แต่เป็นการขอโทษและมอบอิสระ ลูกทั้งสอง พ่อขอโทษที่พยายามควบคุมชีวิตพวกแกมาตลอด พ่อทำไปเพราะความกลัวของพ่อเอง พ่อคิดว่าพ่อจะอยู่ดูแลพวกแกไปตลอด ตอนนี้พ่อรู้แล้วว่าพ่อพกอะไรไปไม่ได้เลย ทรัพย์สินเหล่านี้เป็นของโลก พวกแกจะทำอะไรกับมันก็ได้ตามที่เห็นสมควร พ่อขอแค่พวกแกรักและสามัคคีกัน แค่นั้นพอ น้ำตาของลุงชูและลูกชายทั้งสองไหลออกมา มันเป็นน้ำตาของการปลดปล่อย ลุงชูรู้สึกว่า โซ่ตรวนที่ผูกมัดตัวเขาและลูกมาตลอดชีวิตได้ขาดสะบั้นลงแล้ว
ในช่วงเดือนสุดท้าย ลุงชูไม่ได้สนใจการวางแผนทางโลกอีกต่อไป แกหันมาสนใจแต่การวางจิตของตัวเอง ทุกเช้า แกจะทบทวนความดีงามที่ได้ทำไปเมื่อคืน เมื่อวานเราแผ่เมตตาแล้ว เราวางความห่วงลงแล้ว สิ่งนี้คือการสร้างกุศลวิตก ให้จิตใจเป็นเครื่องอยู่ของความดีงาม เมื่อความตายใกล้เข้ามา อาการปวดทรมานเริ่มกำเริบหนักขึ้น แต่คราวนี้ลุงชูไม่ได้โวยวายเหมือนครั้งก่อนๆ เขาใช้สติที่ฝึกฝนมา เฝ้าดูความเจ็บปวดเหมือนเฝ้าดูเปลวไฟที่ไม่เที่ยง เขาพยายามระลึกถึงหลักที่ว่า ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา ความเจ็บปวดคือเรื่องของร่างกายที่กำลังแตกดับ แต่จิตของเราสามารถเป็นอิสระจากมันได้ ในวันสุดท้าย ลุงชูเรียกนบมาข้างเตียง เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องธุรกิจอีกแล้ว แต่เขาพูดด้วยเสียงแผ่วเบาว่า นบ พ่อไม่ยึดมั่นแล้วนะ พ่อปล่อยทุกอย่างแล้ว คำว่าไม่ยึดมั่น คือคำพูดสุดท้ายที่ออกจากปากของลุงชู แกหลับตาลงอย่างสงบ พร้อมกับรอยยิ้มจางๆ บนใบหน้า นบและชัยเฝ้ามองพ่อจากไปอย่างเงียบๆ โดยปราศจากความโศกเศร้าอย่างบ้าคลั่ง มีแต่ความสงบและความเข้าใจ การจากไปของลุงชู ไม่ได้เป็นการจากไปของคนพ่ายแพ้ แต่เป็นการจากไปของผู้มีชัย ที่สามารถเอาชนะความกลัวและความยึดมั่นถือมั่นได้ ในนาทีสุดท้าย ลุงชูได้พิสูจน์แล้วว่า ทรัพย์สินที่แท้จริงที่นำติดตัวไปได้คือ สติและความสงบของจิตใจเท่านั้น
ทุกคนครับ เรื่องราวของลุงชูให้บทเรียนที่ยิ่งใหญ่กับเรา ว่าความตายไม่ได้พรากแค่ชีวิต แต่พรากความยึดมั่นถือมั่นที่เราสร้างมาตลอดชีวิตด้วย เรามาถอดรหัสการเปลี่ยนแปลงของลุงชู ด้วยแว่นของพุทธวจนะกัน 1. การเกิดเป็นเหตุของความตาย อริยสัจตอนแรกลุงชูปฏิเสธความตาย เพราะเขาไม่เข้าใจความจริงข้อนี้ ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ความตายเป็นเพียงผลที่ตามมาจากการเกิด เมื่อมีขันธ์คือร่างกายและจิตใจ มันก็ต้องมีการแตกดับเป็นธรรมดา การโกรธหรือกลัวความตายจึงเป็นการโกรธและกลัวผลของสิ่งที่เราเลือกมาตั้งแต่ต้น เมื่อลุงชูยอมรับว่าร่างกายที่เจ็บปวดนี้ เป็นเพียงธาตุสี่ที่กำลังกลับคืนสู่สภาพเดิม ไม่ใช่ตัวเราที่เป็นอมตะ ความกลัวก็เริ่มคลายลง นี่คือการเปลี่ยนมุมมองจากการต่อสู้กับความจริง ไปสู่การยอมรับความจริง ตามที่พระพุทธองค์ทรงสอน 2. ความกลัวก่อนตายเกิดจากความยึดมั่น อุปทาน ความทุกข์ที่แท้จริงของลุงชูในช่วงแรก คือความห่วง และความยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์สินและลูกหลาน ในทางธรรมเรียกสิ่งนี้ว่า อุปทาน คือการเข้าไปยึดกุมสิ่งที่ไม่มีแก่นสารว่าเป็นของเรา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สิ่งที่ควรละก่อนตาย คือความยึดมั่นว่าสิ่งนี้เป็นของเรา สิ่งนี้เป็นตัวเรา ลุงชูยึดมั่นในทรัพย์สิน ความคิดว่าฉันเป็นเจ้าของที่ดินนำมาซึ่งความทุกข์เมื่อต้องจากไป ลุงชูยึดมั่นในลูกหลาน ความคิดว่าลูกต้องทำตามใจฉัน กลายเป็นการผูกมัดทั้งตนเองและผู้อื่น เมื่อลุงชูตัดสินใจปล่อยวางแหวนทองคำและมอบอิสระให้ลูกชาย มันคือการทำลายความยึดมั่นในใจตัวเองอย่างสิ้นเชิง การปล่อยวางไม่ใช่แค่การยกของให้คนอื่น แต่เป็นการหยุดจิตที่เข้าไปจับจ้องในสิ่งนั้นๆ
3. สะสมเสบียงเพื่อเดินทางไกล กุศลเป็นเครื่องอยู่ เมื่อเราคลายความยึดมั่นในสิ่งภายนอกได้แล้ว สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือการสร้างเครื่องอยู่ของจิตให้เป็นกุศล พุทธวจนะสอนว่า จิตก่อนตายมีความสำคัญมาก เพราะมันจะกำหนดทิศทางการไปต่อ การที่ลุงชูเปลี่ยนมาฝึกแผ่เมตตา และทำบุญด้วยจิตที่บริสุทธิ์ คือการสะสมเสบียงที่แท้จริง เมตตาคือการทำจิตให้เป็นมิตรกับสรรพสัตว์ ทำให้จิตใจอ่อนโยนและปราศจากความพยาบาท การทบทวนกุศลก่อนนอน คือการทำจิตให้คุ้นชินกับความดีงาม เมื่อจิตของเราเต็มไปด้วยความสงบและความดีงามแล้ว ในวินาทีที่ร่างกายแตกดับ จิตจะไม่มีโอกาสคิดถึงเรื่องความโลภ ความโกรธ หรือความยึดมั่นอีก เพราะจิตมีที่พักที่ปลอดภัยแล้ว คือกุศลที่ทำไว้ สิ่งนี้เองที่ทำให้ลุงชูจากไปอย่างสงบและมีชัย เราทุกคนสามารถเตรียมตัวตายได้ตั้งแต่วันนี้ นี่คือเคล็ดลับง่ายๆ ที่สามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างความสงบก่อนการเดินทางครั้งสุดท้าย 1. การทบทวนและวางภาระ ฝึกปล่อยทุกวัน เราไม่จำเป็นต้องรอให้ป่วยหนักถึงจะปล่อยวาง การฝึกปล่อยวางทำได้ทุกวัน
ฝึกปล่อยวัตถุสิ่งของ ลองหยิบของที่คุณรักและหวงแหนมากที่สุด เช่น นาฬิกาเรือนโปรด หรือของสะสม แล้วบอกกับตัวเองว่า สิ่งนี้ไม่เที่ยง วันหนึ่งมันก็ต้องพัง วันหนึ่งฉันก็ต้องจากมันไป มันไม่ใช่ของเราที่แท้จริง จากนั้นให้นำของที่ไม่จำเป็นออกไปบริจาค นี่คือการฝึกสละความยึดติดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ฝึกปล่อยคนรักและหน้าที่ ยอมรับความจริงว่าเราไม่สามารถควบคุมชีวิตลูกหลานได้เมื่อเราตายไปแล้ว ให้เปลี่ยนจากห่วงเป็นไว้ใจ มอบหมายงาน มอบทรัพย์สิน และมอบความเชื่อมั่นให้พวกเขาได้ตัดสินใจด้วยตัวเอง การทำเช่นนี้เป็นการคลายปมในใจทั้งของเราและของคนรอบข้าง 2. สร้างสติและความดีงาม กุศลเป็นเครื่องอยู่ ต้องทำให้จิตของเราคุ้นชินกับการอยู่กับความดีงาม เพื่อให้ความดีงามนั้นเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเรา เจริญเมตตาเป็นนิสัย ทุกเช้าก่อนเริ่มทำงานให้แผ่เมตตาง่ายๆเพียง 5 นาที ขอให้เราเป็นสุข ขอให้คนที่เรารักเป็นสุข ขอให้คนที่เรารังเกียจเป็นสุข การทำบ่อยๆ จะทำให้จิตมีความอ่อนโยนและลดความขุ่นมัวลง ทำบัญชีกุศลก่อนนอน ทุกคืนก่อนหลับ ให้ทบทวนสิ่งดีๆ ที่เราได้ทำในวันนั้น ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาดีๆ การช่วยเหลือเล็กน้อย หรือการนั่งสมาธิเพียง 5 นาที การระลึกถึงกุศลนี้จะทำให้จิตสุดท้ายก่อนหลับเต็มไปด้วยผ่องใส และเป็นการฝึกระลึกถึงกุศล ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนตาย 3. สองคำสุดท้าย การฝึกพูดไม่ยึดมั่น คำพูดสุดท้ายของลุงชูคือ ไม่ยึดมั่น ซึ่งเป็นแก่นของพุทธวจนะ ใช้คำว่า ไม่ยึดมั่นในชีวิตประจำวัน เมื่อเกิดความหงุดหงิดจากการจราจรติดขัด หรือเมื่อมีคนวิจารณ์เรา ให้บอกตัวเองเบาๆว่า ไม่ยึดมั่นในความปรารถนาให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจ หรือไม่ยึดมั่นในความรู้สึกว่าตัวเราสำคัญ วางใจไว้ในความสงบ ในยามที่ใกล้จะหมดลมหายใจ หากยังพอมีสติ ให้ใช้กำลังทั้งหมด ระลึกถึงกุศลที่ได้ทำมาตลอดชีวิต และวางใจไว้ที่ความสงบ หรือความว่างเปล่าจากการยึดมั่น นี่คือการใช้ปัญญาที่สะสมมาทั้งหมด เพื่อทำให้จิตเข้าสู่กระแสที่ผ่องใสที่สุดก่อนการเปลี่ยนภพ ทุกคนครับ เราต้องตระหนักว่า ความตายไม่ใช่การสูญหาย แต่เป็นเพียงการเปลี่ยนสภาพ การที่ร่างกายแตกดับไม่สามารถทำลายจิตเดิมแท้ของเราได้ แต่สิ่งที่ทำลายเราได้คือความกลัวและความยึดมั่นที่เราสร้างขึ้นมาเอง สำคัญที่สุดคือ ชีวิตที่แท้จริงของเราคือจิต ไม่ใช่ร่างกายหรือทรัพย์สิน ดังนั้น การเตรียมตัวตายจึงไม่ใช่เรื่องของการจัดแจงพินัยกรรม หรือการจองที่ดินในสุสาน แต่คือการจัดแจงจิตให้เต็มเปี่ยมไปด้วยกุศลและปัญญา การฝึกปล่อยวางความยึดมั่นในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ คือการฝึกซ้อมตายที่ดีที่สุด เพราะเมื่อจิตเคยชินกับการปล่อยวางแล้ว ในวินาทีสุดท้าย จิตก็จะทำสิ่งที่คุ้นเคย นั่นคือการปล่อยวางอย่างง่ายดาย จงใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท จงสะสมอริยทรัพย์ คือความเมตตาและปัญญา เพราะสิ่งเหล่านี้เท่านั้นที่จะติดตัวเราไปได้จริง ขอขอบคุณทุกคนที่ได้ร่วมเดินทางสำรวจความจริงอันยิ่งใหญ่ของชีวิตนี้ ไปกับสติพอดแคสต์ในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวของลุงชู และหลักธรรมที่เรานำมาถอดรหัสนี้ จะช่วยเปลี่ยนความกลัวในใจคุณ ให้กลายเป็นความสงบและมั่นคงได้นะครับ ถ้าตอนนี้มีใครที่คุณคิดว่ากำลังเผชิญหน้ากับความสูญเสีย หรือกลัวความตายอย่างหนัก อย่าลังเลที่จะแชร์ตอนนี้ออกไปให้เขานะครับ เพราะคำสอนเหล่านี้คือธรรมทานที่ดีที่สุด และก่อนที่เราจะจากกันไป ขอทิ้งท้ายด้วย Challenge ประจำสัปดาห์นี้ครับ Challenge ปล่อยวาง 5 นาที The 5 Minute Letting Go ในสัปดาห์นี้ให้คุณหาเวลา 5 นาทีก่อนนอนในแต่ละคืน ทบทวนทรัพย์สินหรือความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณหวงหรือห่วงมากที่สุด จากนั้นให้นั่งสมาธิสั้นๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง สิ่งนี้กำลังผ่านไป ฉันไม่ยึดมั่น ทำซ้ำๆ เพื่อให้จิตได้ฝึกพายความยึดมั่นในทุกๆวัน ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ และมีความสุขกับการสะสมเสบียงแห่งความดีงามครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ